คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าทำไมคนเราต้องดิ้นรนให้มีชีวิตรอดในโลกใบนี้ ผมมักถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าทำไม อาจเพราะโลกใบนี้ยังมีอยู่หลายสิ่งที่ผมค้นหา หรือ เพราะผมกลัวที่จะไม่ได้เห็นโลกที่สวยงามใบนี้ หลายครั้งที่ผมพยายามดิ้นรนค้นหาคำตอบจนรู้สึกเหนื่อย ยิ่งค้นหากลับดูมันยิ่งห่างออกไป อืม แต่ก็ช่างมันเถอะ คนเราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทุกเรื่องก็ได้ ใช่ปะ ปล่อยให้ชีวิตว่างๆ อยู่กับเบียร์โง่ๆสักกระป๋อง นั่งมองท้องฟ้า อืม เออว่ะ ดีโคตรๆ